สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักล้วนๆประจำเดือนกันยายนนะคะสำหรับชาวลัคนาตุลหรือราศีตุลนะคะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึงวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีตุลก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปเนาะซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะจ๊ะหากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้จ้าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาด PDP ค่ะที่นาราได้อัพเป็นประจำทุกสัปดาห์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนาราจะอ่านในเรื่องโหราศาสตร์ครึ่งคลิปแรกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังเนาะถ้าใครฟังในเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวตะวันตกนะคะงงๆกลุ่มกงประการใดนาราขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะหากฟังไม่เข้าใจนะคะสามารถข้ามไปดูไพ่อย่างเดียวก็ได้นะจ๊ะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้นะคะดูตั้งแต่ต้นคลิปไปเลยเนาะเพราะนาราจะอ่านผสมผสานกันอยู่แล้วนะจ๊ะการอ่านศาสตร์ตะวันตกจะไม่เหมือนศาสตร์ไทยนะคะให้ดูแยกกันเนาะไม่สามารถเอามาปนกันได้นะจ๊ะ เดือนกันยายนนะ ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีกันนะซึ่งเป็นเรือนที่12ของคุณ อาทิตย์ก็หมายถึงตัวตนของคุณโชคชะตาของคุณเนาะให้นึกถึงตัวตนของคุณแล้วกันแล้วอาทิตย์ก็นึกถึงแสงพลังงานนะคะพอมันไปอยู่เรือนที่ 12เนี่ยนะคะหมายความว่าเรือนที่12ให้เรียกซะว่ามุมอับก็แล้วกันมุมอับที่มันเป็นมุมทึบๆมุมมืดๆนะคะพอดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงนั้นมันก็สว่างวาบนั่นหมายความว่าอะไรที่มันไม่ชัดอะไรที่มันไม่เจนอะไรที่มันไม่เคลียร์นะอันนั้นคุณจะได้รับรู้ความจริงนะคะโดยเฉพาะคู่ที่มีประเด็นหรือคนโสดที่มีคนคุยนะคะ อ่ะงั้นแยกสถานะให้แล้วกันเพื่อให้เข้าใจง่ายคนโสดคือคนโสดสนิทแล้วก็คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะถือว่าโสดนะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นก็คือคนที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งมีสถานะชัดเจนแล้วนะคะแล้วก็มีประเด็นมีปัญหาไม่เข้าใจกันหรือห่างกันไปไม่เกิน3เดือนนะคะแล้วก็คู่ที่ไม่มีประเด็นก็คือคู่ที่เป็นแฟนกันชัดเจนคู่ที่อยู่กันฉันสามีภรรยาหรือคู่ที่แต่งงานกันแล้วไม่ได้มีประเด็นอะไรนะจ๊ะ ทีนี้เนี่ยในเรือนที่12เนี่ยสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นนาราแล้วจะเกิดอะไรกับเราไหมนะคะถ้าคู่ที่ไม่มีประเด็นนาราบอกแล้วเนาะว่าไม่มีประเด็นแสดงว่าไม่มีประเด็นอะไรอาจจะเป็นในลักษณะคือคุณจะ มีเรื่องเก็บกดกดดันจากเรื่องสังคมเพื่อนฝูงคุณซะมากกว่านะไม่ได้เกี่ยวกับความรักเนาะ คู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะแต่คู่ที่จะเครียดๆหน่อยเนี่ยจะเป็นคู่ที่มีประเด็นกันนะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์มาอยู่ตรงนี้มันเหมือนกับ ไปได้รับรู้ความจริงอะไรที่แบบมันค่อนข้างที่จะ ทำให้คุณมีความรู้สึกเก็บกดหรือกดดันมีความรู้สึกแบบ ไม่อยากทำอะไรเลยอยากอยู่กับตัวเองอยาก ปลีกวิเวกก็ได้นะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เนาะคู่ที่มีประเด็นสำหรับคนโสดเนี่ยเป็นจังหวะเวลา มีคนเข้ามา ทีนี้เมื่อมีคนเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าไม่ตัวคุณก็ตัวของคนที่คุณคุย ยังไม่อยากจะเปิดเผยสถานะเรียกง่ายๆว่ายังให้สถานะความชัดเจนไม่ได้นะคะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ทีนี้มุมที่ดีมีไหมมีนะ มันเป็นมุมที่ดีตรงนี้เห็นไหมคะมุมที่ดีเป็นเส้นสีฟ้ามุมที่เสียเป็นเส้นสีแดงนะคะนาราจะอ่านแยกเนาะเอาความรักอย่างเดียวนะคะ มุมที่ดีคือมันทำมุมถึงยูเรนัส แสดงว่าถ้าคุณมีคู่แข่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้ามาเนี่ยคุณชนะ เลยแหละบอกเลยว่าชนะ คือคุณเป็น เขาเรียกเป็นคนคุมเกมอะนะโดยเฉพาะคนที่มีคนคุยนะคุณเป็นคนคุมเกมนะ แล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยนะคะเมื่อยูเรนัสอยู่เรือนนี้หมายความว่ามันจะเป็นจังหวะเวลาที่ ความที่ไม่เข้าใจกัน มันจะมีการที่จะเคลียร์กันมากขึ้นแต่เคลียร์แล้วชัดเจนไหมยังไม่ชัดเจน แต่จะเป็นความเคลียร์มากกว่าว่าเขาเข้ามาเนี่ย เขาเข้ามาในลักษณะแบบไหนคุณจะรู้เลยว่ามาจีบมาจริงจังหรือมาแค่เล่นๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะเนาะสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นเนี่ยเมื่ออาทิตย์อยู่ตรงนี้เป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะไปวางแผนในเรื่องของการลงทุนก็ได้หรือวางแผนในเรื่องของการกู้เงินเพิ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะหรือการลงทุนอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะอันนี้เป็นมุมดีนะคะแต่มุมเสียมีไหมมุมเสียน่าจะเป็นเรื่องความเครียดจากการทำงานมากกว่าอันนี้เดี๋ยวไปอ่านเรื่องการงานการเงินเนาะ เรามาดูในเรื่องของดาวศุกร์นะคะ หลักๆแล้วดาวศุกร์เป็นดาวแห่งการอ่านความรักและการเงินซึ่งการเงินก็จะเป็นเงินสด มันสถิตอยู่ในราศีกันย์ณช่วงที่เวลาที่นาราอ่านดวงแต่มันจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลจริงๆเนี่ยคือวันที่10กันยา ศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ไม่ใช่ศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่10กันยาณช่วงที่เวลานาราอ่านดวงเนี่ยนะคะดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีตุลซึ่งเป็นลัคนาของคุณเนี่ยอ่านสลับกันกับราศีอื่นอีกแล้วนะคะ คือตอนนี้เมื่อดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ทำมุมที่ดีนะนาราบอกแล้วเนาะว่ามุมที่ดีคือมุมสีฟ้าถึงดาวพฤหัส มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนะคะเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะคนโสดมีคนเข้ามาทีเนี่ยก็เข้ามามากกว่าหนึ่งนะ ก็คุยไปเรื่อยๆให้มีตัวเลือกเพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวเลือกมันจะไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีโอเคไหมนะคะคนโสดทีนี้คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะนารามองว่ามีโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์และปรับความเข้าใจกันได้เพราะอะไร ดาวพุธสถิตอยู่ในลัคนาหรือราศีของคุณเนี่ยนะคะ สถิตมาตั้งแต่วันที่30สิงหาแล้วนะคะ30สิงหานะมันจะย้ายเข้าสู่ตรงนี้ นะคะแล้วทำมุมที่ดีถึงดาวเสาร์อะไรที่มันตึงๆอะไรที่มันที่เครียดในเดือนสิงหาคมเนี่ย นารามองว่ามันคลี่คลาย มันปรับความเข้าใจกันได้มันโอเคมากกว่าเดือนสิงหาแน่นอน นะคะนะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แต่สิ่งที่จะนำมาซึ่งปัญหาเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีคู่นะ ที่มีประเด็นแล้วก็คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะสิ่งที่นาราจะต้องเตือนคือปัญหาจะเข้ามาจริงๆเนี่ย มันจะมาจากคนในบ้านคนในครอบครัวความตึงเครียดจะมาจากทางนั้นนะคะซะมากกว่าที่ไม่ใช่คนรักของเรา นะคะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอิทธิพลความสัมพันธ์ของคุณเนาะว่ามันเป็นในลักษณะแบบไหนอันนี้นาราอ่านแบบกลางๆนะ ซึ่งในพื้นดวงเกิดของคุณนะดาวมันอาจจะไม่ได้ทำมุมกระทบก็ได้เพราะว่าที่นาราอ่านมันเป็นดาวจร ก็ต้องไปดูดาวในพื้นดวงเกิดของคุณอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันทำมุมกระทบดีหรือไม่ดีเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่14กันยา อันนี้ทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ เมื่อดาวอังคารเนี่ยมันย้ายเข้าสู่ลัคนาหรือราศีของคุณเนี่ย มันจะเป็นสภาวะถ้าในทางที่ดีคือคุณจะมี energy แบบโอ้โหบ้าพลังมากนะ นะคะ คือ โดยเฉพาะคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะมันจะเป็นอะไรที่แบบเอะอะเข้านอนไวอะเข้าใจใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้นอะนะคะนะอ่านได้แค่นี้นะคะอ่านมากกว่านี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็น18บวกได้นะ แล้วก็ คนที่มีคู่ที่ไม่มีที่มีประเด็นเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือพอมันมาอยู่ตรงนี้มันจะทำมุม เล็ง DC ก็คือเรื่องคู่ครองระวังสภาวะหงุดหงิดคู่รักทำให้หงุดหงิด นะคะอันนี้ต้องระวังเมื่อเรารู้แล้วว่ามันจะเกิดสภาวะที่แบบเราหงุดหงิดไปซะทุกเรื่องอันเนี้ยเราต้อง หายใจเข้าลึกๆนับ1 ถึง 10เวลาเรารู้สึกว่าเป็น energy นั้นบางทีมันไม่ใช่เป็นเพราะคู่เรา มันเป็นเพราะตัวเรา energy ภายในของเราเพราะฉะนั้นรู้ล่วงหน้าแล้วเราก็ต้องช่วงประมาณเดือนกันยา กันยาถึงตุลาแล้วกันให้2เดือน ช่วงเนี้ย หายใจเข้าลึกนับ1 ถึง 10เข้าไว้นะคะเอา energy พลังงานเยอะๆไปทำอะไรได้บ้างนะคะเมื่อดาวอังคารเข้ามา ออกกำลังกาย ทำอะไรที่มันออกแรงใช้แรงจัดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะจะดีมากๆนะคะคนโสดเนี่ย เมื่อดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้มาทำมุมกับดาวเสาร์จะทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆนะคะซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็น energy ดึงดูดมันมากกว่าดึงดูดด้วยทางอารมณ์มันดึงดูดในลักษณะของ sexual ต้องบอกแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะ ไม่ได้อยากจะเป็น one night stand แล้วก็ไม่ต้องดึงคนเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตโอเคไหมนาราเตือนให้ล่วงหน้าก่อนนะ ทีนี้ในวันที่ 20 กันยาเนี่ยมันจะมีฟูลมูนในราศีมีนซึ่งเป็นเรือนที่ 6มันจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานเนาะอันนี้เดี๋ยวไปอ่านเรื่องการงานแล้วกันความรักความสัมพันธ์จะประมาณนี้นะคะในช่วงเดือนกันยายนเนาะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาวเดี๋ยวเราไปดูไพ่ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
ต่อไปเรามาดูในส่วนของไพ่กันนะคะ ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาวลัคนาตุลราศีตุลนะคะ เห็นจากดวงดาวแล้วเนี่ยช่วงประมาณ ปลายเดือน นะคะปลายเดือนสิงหานะคะไปจนถึง ต้นเดือนนะคะ กันยาน่าจะตึงเครียดอยู่เนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะรอให้ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกก่อนนะคะให้มันทำมุมที่ดีถึงพลูโตเนาะ นะคะก็ประมาณวันที่10นะคะ น่าจะดีขึ้นกับความรักความสัมพันธ์แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ดาวในเรือนคู่ครองไม่ได้มีมุมเสียเนาะถ้าจะเสียน่าจะเป็นเรื่องการงานซะมากกว่า แล้วก็คนโสดมีคนเข้ามานะเท่าที่เห็นแต่เข้ามาแล้วไม่ชัดเจนหรือเปล่า นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ไพ่ใบแรก Page of Pentacles Eight of Cups Nine of Cups Nine of Wands Ten of Pentacles ว้าว Eight of Pentacles The Tower ทำไม The Tower ขึ้น Seven of Cups Ten of Wands น่าจะเป็นคู่ที่ไม่ชัดเจนนะเท่าที่สังเกตได้ กับคู่ที่มีประเด็น คู่ที่ไม่ชัดเจนคือคนที่คนโสดนั่นแหละที่มีคนเข้ามาคุยแต่มันไม่ชัดเจนเนาะ คู่ที่มีประเด็นก็คืออย่างที่นาราบอกแหละคือคู่ที่เขาคบกันจริงจังแล้วแต่มีปัญหากันอันนี้ clarify คนโสด clarify คนมีคู่ที่มีประเด็นดีค่ะ clarify คนที่มีคู่ไม่มีประเด็น น่าจะเล็งไปที่คนโสดที่ไม่ชัดเจนจะดีกว่านะเนี่ยเพราะว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น สัญลักษณ์ของยูเรนัสมาแล้วนะคะยูเรนัสเดินถอยหลังเนาะ ซึ่ง ถอยหลังทำมุมเสียถึงดาวเสาร์เรือน5น่าจะเป็นความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์หรือ คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะมีเจ้าของอยู่หรือเปล่าบางคนไปเจอกับเรื่องแบบนี้เนาะเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเอ้ยเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูที่คนโสดก่อนคนโสดนารามองว่าเป็นจังหวะเวลาที่คุณเอง ถามว่าพอใจที่จะโสดไหมก็พอใจนะ แล้วพร้อมที่จะมีใครใหม่ก็ไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดเลยนะ คะแต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าถ้าเข้ามาแล้วกับความรักความสัมพันธ์ถ้ามาทำให้มันเหนื่อยคุณก็ไม่เอานะ คุณมองว่าคุณต้องการคนที่มันแบบเข้ามาทำให้มันความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบมองเห็นอนาคตไปร่วมกันได้เห็นโอกาสอะแต่เท่าที่รู้สึกได้นะนารามองว่ามันมีคนเข้ามาให้เราได้เลือกแหละหรือมีคนเข้ามาแล้วนะตอนนี้อาจจะไม่ได้มีตัวเลือกแต่ว่า มันอาจจะยังไม่ใช่สเปคเราโดย 100% นะมันทำให้เรามีความรู้สึกเบื่อเพราะไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่สี่ถ้วย นี่ก็ไม่ใช่นู่นก็ไม่ดีคือมันไม่ได้คุณอาจจะเป็นคนมี list หรือเปล่าว่าจะต้องเป็น1 2 3 4 5แล้วแต่เข้ามามันยังไม่ตรง list คุณไปซะทุกเรื่องอะนะมันก็เลยมีความรู้สึกเบื่อๆในๆอยู่เหมือนกันนะคะส่วนคนโสดที่มีคนคุยนะเรามองว่าเป็นสถานการณ์ที่มันคลุมเครือและไม่ชัดเจนเหมือนกันเนาะ มันเป็นไพ่ของคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกของใครหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่มีตัวเลือกมันอาจจะสลับกันได้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าฉันพยายามทำให้เขาเลือกเรา แต่เขาก็ยังไม่เลือกหรือคุณตัวคุณเองแหละที่ยังไม่ได้เลือก ทีนี้มันเป็นสภาวะของการที่คุณเองเนี่ย อาจจะอยากหลีกหนีมาจากสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างก็ได้มีไพ่เดินออกมาถึง2ใบเลยนะคะ ไพ่เดินออกจากความสัมพันธ์หรือคุณไม่ได้รับรู้ความจริงอะไรมาแบบปุบปับฉับพลันกระดานหัน นะคะคนที่โสดแล้วมันคลุมเครือนะคะ รวมไปถึงคู่ที่มีประเด็นด้วยทีนี้เรามาดูที่คู่ที่มีประเด็นแต่ว่าคู่ที่มีประเด็นเรามองว่ามันผ่านไปได้ เพราะว่าไพ่สรุปเป็นไพ่ Ten of Cups ขึ้นมาถ้าเขาเป็น คู่ของเราเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์ที่มันเข้ามากระทบเราอะ อะไรก็แล้วแต่มันผ่านไปได้นะมีทั้ง10ถ้วยมีทั้ง10เหรียญมีทั้ง1เหรียญ เด็กถือเหรียญแล้วก็ Ace of Pentacles แต่มันเป็นสถานการณ์ที่บางทีเนี่ยสิ่งที่คุณไปได้รับรู้มาหรือเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความรัก ความสัมพันธ์คุณมีปัญหาเนี่ยมันแค่จะเกิดขึ้นรวดเร็วๆโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวมันอาจจะรู้สึกเสียใจอาจจะรู้สึกเฟลแต่โดยภาพรวมแล้วนารามองว่าถ้าคุณปล่อยวางได้อะแล้วเดินออกมาจากปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันดีนะมันได้เลยมันเคลียร์กันได้อะเพราะว่ามีไพ่10ถ้วยขึ้นมามีไพ่1เหรียญขึ้นมามีไพ่ตรงกลางเป็นไพ่เด็กไพ่เด็กคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปไพ่ของการได้รับข่าวดีเหมือนค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนแล้วทุกอย่างจะออกมาเป็น10เหรียญมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะท้อบ้างนะคะแต่อดทนนิดนึงนะคะทุกอย่างกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดี นะคะ แล้วก็นะคะในเรื่องของคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะอาจจะเป็นเหนื่อยนาราเห็นความเหนื่อยของคุณเหมือนกันเนาะอาจจะเพราะเรื่องงานหรือเรื่องเงินน่ะช่วยกันต่อสู้ดิ้นรนอยู่นาราคือมันหนักมากเลยใช่ไหมเรื่องของการเงินมันอาจจะมาจากคนในบ้านคนในครอบครัวก็ได้นะ บางคนอาจจะมาจากเรื่องนี้คือคุณก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยเนาะแต่เดี๋ยวใจเย็นรอสถานการณ์ มันค่อยๆดีขึ้นมันค่อยๆคลายขึ้นแล้วนะคะรอสัปดาห์ที่2ของกันยายนไปนะคะทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นเนี่ยการได้รับโอกาสก็ได้รับข่าวดีนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ในเรื่องของการเงินนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะอาจจะต้อง ห่างจากคนในบ้านคนในครอบครัวมันอาจจะทำให้คุณเครียดนะคะแต่มันจะเป็นการห่างแค่ชั่วคราว นะคะไม่นานนะคะใจเย็นเพราะว่าไพ่จบเป็นไพ่ Queen of Wands สุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณก็จัดการปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้มันอาจจะไม่ได้ห่างนานนะคะห่างแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะมีไพ่10เหรียญขึ้นมาแต่อยากจะให้อดทนอีกนิดนึงเพราะว่าดาวที่มันทำมุมเสียมันเป็นดาวที่เดินช้าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะค่อยๆดีทีละเรื่องนะคะในเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่นะนารามองว่าคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นไม่ใช่จะเป็นความรักที่มันมีปัญหาถ้าจะมีปัญหาในเรื่องของความรักก็มาจากเรื่องอย่างอื่นที่มันเข้ามากระทบซะมากกว่า นะคะทีนี้เรามาดู Romance Angel อยากบอกอยากแนะนำต้องการสื่อสารอะไรกับชาวลัคนาตุลราศีตุลคะ คนโสด pay attention to the respect the signs are counting you เขาบอกว่าสถานการณ์มันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างแสดงให้คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นยังไง ให้เหมือนกับเขาปักธงแดงไว้ให้แล้วสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือเส้นของคุณมันบอกว่ายังไงนั่นคือธงแดงเพราะฉะนั้นให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะคนโสดจ๋า คนที่มีคู่ที่มีประเด็นค่ะ เขาบอก free yourself it's time to take back control of your life เขาบอกว่าให้ปลดปล่อยตัวเองออกมาให้อิสระกับตัวเองนะคะเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลับมานะคะควบคุมนะคะการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตของตัวคุณเองนะคะทุกอย่างคุณ control ได้เขากำลังจะบอกแบบนี้นะมันอยู่ที่ตัวคุณนะถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยวางปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปหรือ free yourself ออกมาไม่ไปเก็บกดไม่ไปกดดันไม่ไปยึดติดกับมันมากสถานการณ์มันจะดีขึ้นแน่นอนเนาะมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นคุณได้ไพ่ heart to heart conversation นะคะ honestly discuss your feeling with each other เขาบอกว่าให้ใช้ใจกับใจพูดคุยกันเขาบอกว่าความซื่อสัตย์นะคะการซื่อสัตย์ที่จะพูดคุยกันเปิดอกคุยกันเนี่ยนะคะมันจะทำให้คุณและเขานะคะเข้าใจกันมากขึ้นนะอาจจะเป็นความตึงเครียดแหละค่อยๆคุยกันนะคะให้ใช้ใจ คือความรักที่มีต่อกันนะมันช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้อยู่แล้วแหละนะคะต้องอดทนนิดนึงนะบางทีเราต้องเปิดอกคุยกันนะว่าเรารู้สึกยังไงเขารู้สึกยังไงมันทำให้ความสัมพันธ์มันยืดนะคะให้ความสัมพันธ์เราผ่านจุดที่ยากลำบากไปได้ด้วยกันได้นะคะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมของไพ่นะคะสำหรับชาว ลัคนาตุลราศีตุลนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนเลยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาด PADP ครั้งอื่นๆที่นาราได้ทำให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ